อ่าจะเป็นการแข่งขันชักเกยอร์นะคะ ชักเกยอร์ระหว่างสีเหลืองกับสีชมพูผสมกันแล้วก็สีส้มกับสีม่วงอ้าวเร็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 วสีม่วงกับสีส้มชนะแล้ว เอารอบที่สองสลับข้างรอบที่สองสลับข้าง ครูยะยังเดินมาไม่ทันถึงสีม่วงสุดยอดมาก สุดยอดมากนะคะ ได้ออกแรงแล้วไหมเล็กเดียว
ไม่อยากพี่เอาคนเดินนะ
ได้ออกแรงหรือยัง ไม่ไม่ให้คนเดินเต้น โอ้ อ่า
สีส้มสี
โอ้ สีม่วงกับสีส้มนะคะฝั่งนี้และอีกฝั่งหนึ่งก็จะเป็นสีเหลืองกับสีชมพูทุกคน
อ่านะครับ เราเปลี่ยนเปลี่ยนฝ่ายนะครับเปลี่ยนฝ่าย
อ่าเปลี่ยนฝั่งนะคะนี่เป็นรอบที่สองนะคะสลับฝั่งเปลี่ยนฝั่งกัน
เป็นฝ่ายชนะนะครับ
ถ้าครั้งนี้สีถ้าครั้งนี้สีม่วงกับสีส้มชนะก็ถือว่าชนะแบบเป็นเอกฉันท์นะคะ
อ่า
เร็ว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  สีม่วงชนะกับสีส้มชนะอีกแล้ว สุดยอด